กระทรวงมหาดไทยเห็นถึงความสำคัญของภาวะคลอดก่อนกำหนดจึงได้ร่วมกับคณะกรรมการอำนวยการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดโดยการจัดทำระบบเฝ้าระวังป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดในชุมชน เตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์ ไปจดทะเบียนที่ว่าการอำเภอจะได้รับคำแนะนำและเอกสารแผ่นพับเพื่อให้ความรู้เรื่องการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดก่อนตั้งครรภ์จากนายทะเบียน
จากนี้นะครับเราก็ยัง จะแนะนำนะครับการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์นะครับเพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนดเนาะก็จะมีเอกสารให้เราได้ได้ดูศึกษานะครับอย่างเช่น เรื่องการ รับประทานอาหารในครบห้าหมู่นะครับการออกกำลังกายนะครับแล้วก็งดดื่มสุรานะครับก่อนที่เราตั้งครรภ์ในหนึ่งเดือนนะครับก็นี่จะเป็นเอกสารที่ แจกให้กับคู่สมรสนะครับ ท่านได้ไปศึกษาดูนะครับให้คนละหนึ่งฉบับนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วงนี้ก็ ก็ก็กินเยอะหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกๆมีตอนเช้ามีอาการคลื่นไส้นิดหน่อยก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน
เริ่มจะมีข่าวดีมั้งคะ
ทดสอบการตั้งครรภ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เมื่อสงสัยว่าจะตั้งครรภ์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมแนะนำให้มาทำการทดสอบการตั้งครรภ์ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลงทะเบียนหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ในพื้นที่เมื่อผลทดสอบการตั้งครรภ์เป็นบวกจะทำการลงทะเบียนหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ในพื้นที่เพื่อแนะนำให้มาฝากครรภ์ครั้งแรกภายใน สิบสอง สัปดาห์เพื่อแพทย์ทำการยืนยันอายุครรภ์และกำหนดวันคลอดรวมทั้งตรวจหาความผิดปกติของความพิการและโครโมโซมผิดปกติของทารกในครรภ์โดยการตรวจด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ สื่อสารข่าวสารผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสื่อสารให้ลูกบ้านได้รับข่าวสารเรื่องอันตรายของการคลอดก่อนกำหนดและสัญญาณเตือนที่ต้องไปโรงพยาบาลผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้านเป็นระยะระยะช่วยเหลือรถรับส่งไปฝากครรภ์และส่งเคราะห์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ติดต่อประสานขอรถเพื่อนำส่งไปรักษาโรงพยาบาลเมื่อมีอาการผิดปกติ
ขอเจ็ดรับผู้ป่วยหญิงนะ มีอาการ เจ็บครรภ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ทราบเปลี่ยนวอยี่ห้า
เมื่อมีอาการผิดปกติเช่น ท้องแข็ง ท้องปั้น ปวดหน่วง ท้องน้อย มีน้ำใสหรือเลือดออกทางช่องคลอด ควรรีบไปโรงพยาบาล เพราะเป็นสัญญาณเตือนของอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ถ้าไม่มีรถควรติดต่อประสานกับเจ้าหน้าที่ หากไม่แน่ใจ ควรติดต่อพยาบาลห้องฝากครรภ์หรือห้องคลอดการวางแผนติดตามเยี่ยมบ้าน ร่วมกับอสม ผู้ใหญ่บ้าน และแกนนำชุมชน เพื่อติดตามภาวะสุขภาพ หากสงสัยว่ามีอาการผิดปกติ ให้ประสานและส่งต่อไปรับการรักษาในโรงพยาบาลชุมชน ให้รักษาได้อย่างรวดเร็ว กระทรวงมหาดไทย หวังว่าผลการดำเนินงานดังกล่าว จะช่วยเฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์เพื่อป้องกันการคลอดก่อนกำหนดในชุมชน และเป็นต้นแบบที่ดี ก่อนนำไปขยายผลให้ครบถ้วนในทุกพื้นที่ของประเทศต่อไป
ดังนั้นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาทารกเกิดก่อนกำหนดค่อนข้างสูง อีกทั้งยังต้องใช้บุคลากรทั้งฝ่ายแพทย์และพยาบาลที่มีความรู้ความชำนาญ การป้องกันไม่ให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด จึงมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการดูแลรักษาทารกเหล่านี้ในระยะหลังคลอด มาช่วยกันป้องกันภาวะคลอดก่อนกำหนดเถอะครับ